สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องตะวันรัศมี LifeStyles นะคะ เราจะพาเพื่อนๆ เอฟ ซี มาชม ร้านข้าวมันไก่นายล้านนะคะเพื่อนๆไปดูไปชมกันได้เลยค่ะ ก็จะเป็น ข้าวมันไก่นายล้านราคา ยี่สิบบาทนะคะเพื่อนๆถูกมากเลยนะคะวันนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเราเรามาทักน้อง
อะไรสด
สวัสดีค่ะ ขออนุญาตนะคะ เดี๋ยวป้าไม่ให้บังจะถ่ายข้างๆเอาถ้ามีคนมานะคะ ก็มีร้านข้าวมันไก่ในร้านรับทำข้าวกล่องออกงานโรงทานต่างๆนะคะ มีเบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ ห้า ห้า หก สอง เก้า สาม นะคะ ราคา ยี่สิบบาทพิเศษ สามสิบบาทนะคะเพื่อนๆว้าวดูหน้าตาน่าทานมากเลย
ค่ะ
อ่านี่นะคะน้องทำใหม่หนูขาย ตลาดนัด วีรวัฒน์โยธินอ่ะขายกี่วันคะ
สองวันค่ะ
สองวันวัน
มีวันพุธกับวันเสาร์ค่ะ
พุธกับวันเสาร์ แล้วก็ไปจอดที่ไหนอีกคะ
อยู่ที่เทนมีค่ะ
เทนมี
บ้านทำนก
บ้านทำนบ
วันอังคารวันศุกร์วันอาทิตย์ค่ะ
อ๋อนะคะ ว้าวดูเพื่อนๆข้าวน่าทานมากเลย
เป็นข้าวใหม่ผสมที่ล็อตแรกเลยเนี่ย
ข้าวใหม่ผสมอร่อยมากเลยนะคะเพื่อนๆน่าทานเลยนะคะ
อร่อย ข้าวมันไก่ไหมคะ แล้วไม่สะดุดพี่เขาได้ไง วันนี้ข้าวใหม่ผสมอร่อยอร่อยแล้วนะคะ
ข้าวมันไก่ในร้าน หนูขายมานานหรือยังคะ
ข้าวใหม่นะคะ สี่ห้าปีแล้วค่ะ
สี่ห้าปีแล้วใช่ไหม อันนี้ใช่ไหมคนนี้ใช่ไหมเจ้าของเมนเดน
ใช่ค่ะ เนี่ยในร้าน
อันนี้ในร้านค่ะ
คุณพี่รับแบบไหนคะ
อันนี้คุณร้านนะคะ
พิเศษธรรมดาสั่งได้นะคะ
เอาเลยนะคะเชิญเลยค่ะ พิเศษธรรมดา พิเศษนี่ยังไงคะอันนี้พิเศษ
ใช่ค่ะ มีสองหน้า มีกับไก่ล้วน แบบนี้ค่ะ
อันนี้พิเศษไก่ล้วน
สองหน้าส่วนมากสองหน้าจะขายดี
อ๋ออันนี้พิเศษสองหน้านะคะเพื่อนๆ
รับแบบไหนคะพิเศษธรรมดาจ๊ะ ธรรมดาก็พอค่ะ ครับต้มนะคะ ค่ะ
ก็จะมีไก่ทอดกับ
เท่าไหร่คะยี่สิบเหมือนเดิมค่ะ
ไก่ต้มนะคะ
ขอบคุณค่ะ ข้าวมันจ้าราคาเดิมอยู่นะคะตึงราคาอยู่นะคะยี่สิบเหมือนเดิมครับเข้าไปไหน
ยี่สิบบาทเหมือนเดิมนะคะเพื่อนๆ
อันนี้สามสิบอันนี้ ครับกี่กล่องครับ จ้า สามสิบครับ
ขายในตลาดวีรวัฒน์นี่ขายอยู่จุดเดียวใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะตรงนี้เลยค่ะ
ตรงนี้
สองวันเลยค่ะตรง
สองวันตรงนี้
แล้วก็มีที่ศูนย์อาหารบิ๊กซีด้วยค่ะสาขาหนึ่ง
อีกสาขาหนึ่งอยู่ที่ศูนย์อาหารบิ๊กซีนะคะเพื่อนๆในเมืองนะคะ
ศูนย์อาหารบิ๊กซีในเมืองค่ะ
เอ๊ะร้านนี้ใช่เปล่าลูกสะใภ้ซื้อไปทาน เขาทำงานอยู่บิ๊กซี
น่าจะใช่ค่ะ
อืม อันนี้ก็จะมีพิเศษ
แล้วจะมีโลโก้ทางร้านเราเฟซบุ๊กก็คือข้าวมันไก่ในร้านเหมือนกันเฟซบุ๊ก
สองหน้า อ๋อน้องก็จะมี เฟซบุ๊ก ข้าวมันไก่ในร้านนะคะเพื่อนๆเราก็ติดตาม
แอดได้
แอดได้นะคะ ของป้าก็ช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์นะคะ อยู่ใน YouTube เฟซก็มีรัศมีนะคะของป้า ช่อง YouTube อันนี้จะลง YouTube นะคะ YouTube
อุ้ย
น่าทานมากเลยคนท้องจะกินไหมเนาะคนท้องนี่เนาะ
ยูทูบชื่ออะไรนะคะ
เฟซบุ๊กชื่อ
ไม่ไม่เฟซบุ๊กค่ะ
เฟซบุ๊กหมีเ
เอ้ยไม่ใช่ยูทูบยูทูบ
อ่อ YouTube ตะวันรัศมี ไลฟ์สไตล์ภาษาอังกฤษค่ะ กำลังนำเสนอผลงานก็ออกเรื่อยๆนะคะ สวยมากนะคะอันนี้ข้าว
ค่ะรับแบบไหนดีครับราคาเดิมอยู่ค่ะ
น่ากินมากเลย ราคาเดิมนะคะยี่สิบบาทค่ะ
สิบบาทตึงราคาอยู่นะคะอร่อยนะคะ รับแบบไหนดีคะ
สวยน่าทานมากค่ะ ยังขายราคายี่สิบบาทอยู่นะคะเพื่อนๆ
ค่ะราคาเดิมครับตึงราคาอยู่นะคะยี่สิบเหมือนเดิมค่ะสองกล่องเลยครับสองกล่องช้อนไหมคะ
ก็มาเรื่อยๆนะคะเพื่อน
ไม่ช้อนนะคะ เปิดไม่ได้ จ้าสี่สิบจ้า ขอบคุณค่ะ
น่าทานมากเลยค่ะเพื่อน
เปิดแค่สองกล่องครับ
ก็หาซื้อทานตลาดวีรวัฒน์โยธินก็วันพุธกับวันเสาร์นะคะเพื่อนๆ น้องก็กำลังจัดลงอันนี้อยู่
น้ำมันไหมคะพิเศษธรรมดาสั่งได้เลยนะคะ ราคาเดิมอยู่นะคะตึงราคาอยู่นะคะ
น้องก็ขายมาได้ห้าปีแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ
ก็การันตีความอร่อยนะคะของ ของคุณล้านนะคะ <laughs> ไม่เรียกนายนะคะป้าจะเรียกคุณล้าน <laughs> ครับผม ได้สูตรมาจากไหนเนาะนี่เนาะเคยเป็นเชฟมาก่อนเหรอ
อ๋อ เคยขายกรุงเทพพี่
อ๋อเขาขาย
ถ้าไม่มีสูตรอยู่ไม่ได้
ใช่เออมันไม่มีสูตรตายตัวเนาะเคยขายอยู่ที่กรุงเทพ
ใช่แต่เรามีสูตรมาไงคะ
ก็มีสูตรมานะคะ
สูตรให้หลังเลย
ใช่ ก็ต้องก็ต้องมีบ้างแหละ ทำได้น่ากินขนาดนี้ก็ต้องมีแหละเนาะ เพื่อน
ข้าวมันไหมคะ
มาดูไก่น้องเมื่อตอนเมื่อตอนที่มานี่ไก่ยัง เยอะนะนะเพื่อนนี่ก็เกือบจะหมดแล้วนะคะลงมาเนี่ย
ข้าวมันไหมคะ
ให้ดูนะคะ น่ากินมากเลย กล่องละยี่สิบบาท
ข้าวมันไก่นายล้าน มีขายที่ตลาดนัดวีรวัตโยธิน วันพุธกับวันเสาร์นะคะ
ร้องเพลงด้วยนะของพี่แต่งเพลงร้องเพลงแล้วก็ ทำหลายอย่าง
เอาแบบไหนดีคะอร่อยนะคะ
ก็นะคะ ตลาดนัด วันพุธกับวันเสาร์นะคะ ร้านข้าวมันไก่นายล้านนะคะ ก็รับทำข้าวกล่องออกงานโรงทานต่างๆนะคะ ในราคา กล่องละยี่สิบบาทนะคะ เบอร์ก็จะศูนย์เก้าเก้าศูนย์ห้าห้าหกสองเก้าสามพิเศษราคา
ทานไหมคะรับแบบไหนดีคะ
สามสิบบาท นะ แบบไหนได้เลยนะคะเพื่อนๆ
ข้าวมันจ้า ข้าวมันไก่ไหมคะ ข้าวมันไก่ไหมคะ
เป็นนั้นว่าวันนี้คลิป ข้าวมันไก่ ในร้านก็ถึงเวลาสมควรนะคะเพื่อนๆถ้าถึงนี้ก็ฝากเพื่อนๆนะคะ ถ้าชมคลิปนี้แล้วก็อย่าลืม
กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อเป็นกำลังใจ ให้กับช่องตะวันรัศมีLifeStylesของเราด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอตัวลงนะคะ สวัสดีค่ะ